ญาณในการระวังภัย ถ้าถูกรบกวนมันสามารถชูคอแผ่แม่เบี้ยขึ้นได้สูงหนึ่งเอ้ย แล้วสองคู่นี้ก็คือการแสดงโชว์ของหมู่บ้านโคกสง่าของเรากับพี่น้อง
โสพลพัฒนบดีรองอธิการบดี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ดำเนินการครับครับต่อไปจะ
นะคะ ผ่านไปสองคู่ ด้านหลัง this is boa snake eat chicken red and people ด้านหน้างูจงอางค่ะพี่น้อง จงอางจัดเป็นงูที่มีพิษขนาดใหญ่และก็ยาวที่สุดในโลก ด้านหลังเป็นงูหลาม งูหลามมีพิษอ่อนๆถือกัดบ่ตาย แต่ว่าก็เฮ็ดให้คนเฮาตายได้เพิ่นสิเฮ็ดจังไดใช้ลำตัวทั้งลำตัวรัดคนเราให้แน่นติ๊กขาดอากาศหายใจก็ตายแอนแซน ลำน้ำพองงามพิลา องค์พระธาตุงามน้ำคำแก่น มากเนืองแน่นโรงงานใหญ่เรื่องลือไกลงูจงอาง ตลาดกลางแหล่งพืชผลโยนปรางกูประภาชัย งามวิไลหอรัฐบุรุษคำขวัญอำเภอน้ำพอง นาทีระทึกใจต่อไปนี้จะเป็นการแสดงโชว์ความสามารถ เราจะโชว์ให้ชมวิถีชีวิตชุมชนคนเลี้ยงงูงูเลี้ยงคน บรรยากาศแรกในรอบนี้สี่สาวสกายแลบของเราจะโชว์ คุณผู้ชมชมแล้วห้ามนำไปลอกเลียนแบบ โดยเฉพาะคุณน้องหนูตัวเล็กๆนะคะ เอาละค่ะตำบลสามูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นหกโมงแลงฮอดห้าทุ่มอมอยู่เวทีโชว์นะคะในซุ้มขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสิบสองมื้อสิบสองคืนมื้อนี้เป็นคืนที่สี่แล้วค่ะพี่น้องอยู่นี่เหือคืนที่สามคืนที่สี่แล้วอ่าคืนที่สี่แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆพี่น้องที่มานั่งชมเป็นกำลังใจให้กับกิจกรรมของเรา เดี๋ยวเร็วรอบนี้ นักแสดงของเราจะโชว์ให้พี่น้องได้ชมอีกสักหนึ่งครั้ง จะเป็นครั้งที่สองสำหรับรอบนี้นะคะ เอาพร้อมแล้วเชิดหัวงูขึ้นมา อาปากออกนับหนึ่งสองสามโชว์ อมหัวงู inside the mouth very dangerous อันตรายถ้าอมนานก็มีโอกาสลิ้นหายได้คือกัน อ่าก็ขอฝากผลงานการแสดงชุดนี้ให้กับพี่น้องได้ติดตามนะคะอยุมองนี้พี่น้องฮอดเมื่อวันที่สิบธันวานะคะกับจังสีอำลาพาจากเวทีโชว์ไปโชว์อยู่บ้านโคกสง่าเนาะนะคะมื้อนี้โชว์ฮอดห้าทุ่มเด้อ โอเคเนาะอ่ะรอบนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งผลงานการแสดงด้วยกันสำหรับพี่น้องที่อยากจับอยากสัมผัสงูเหมือนงูเหมือนคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราโชว์เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะให้จับให้สัมผัสนะคะช่วงนี้เราขออนุญาตโชว์ก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะเอาละค่ะรายการต่อไป The next show is Thai boxing between the King Cobra and the Snake Charm Boxing the first Mister สมชายสิทธิ์แม่อ่อน sixty-five years old หกสิบห้าปีคันแปลบ่ผิดกับพี่น้อง อ่าเพิ่นเขียนมาให้ท่องจำ สวัสดีค่ะ เอาอาจารย์เดี๋ยวจะพาเอาออกมา เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนั่งก่อน อ่าเพราะว่าด้านล่างมัน ด้านล่างขยับ เดี๋ยวงูเขาสิตาลาย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ คุณยาย ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแข็งแรงแรงอายุยืนเป็นหมื่นๆปีเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานนะคะ อ่ะระฆังยกที่หนึ่งมวยคู่ที่หนึ่งเริ่มขึ้น บ่ดังกะซังระฆังคอยว่าเอาในใจก็ได้ <laughs> อันคอยคอยรอเจ้าหน้าที่ระฆังนี่มืออื่นผุนดอกก็จังสิได้ภาค เออ โอ้โฉกเบานิดนึง นี่เป็นชีวิตธรรมชาติของงูจงอางนะคะ เป็นสัญชาตญาณในการระวังภัย ถ้าถูกรบกวนมันสามารถชูคอแผ่แม่เบี้ยขึ้นได้สูงหนึ่งเอ้ยโอ้ไปสวนทางกับโอ้บาทาสวนทางกับเขี้ยวเลย บ่แขวหักกะติงูใครอ่ะ อาจารย์ โอ้โอ้โอ้ยบ่เป็นแขวติดเกิบเลยติอาจารย์ <laughs> อาจารย์นักอาชกมา อาจารย์สมชัยนะคะศิษย์แม่อ่อน นักชกอารมณ์ดี อ่า อารมณ์ดีดี งูฉกก็ยิ้ม เมียด่าก็ยิ้ม โอ้ย งูสิสัวบ้างขากันยังยิ้มอยู่เนาะเจ้าก็ได้ เออ เออฉก เบานิดนึง เอาละอาจารย์ขอดึงที่หางจงอางชกมา ยังไม่โดนแต่ตอนนี้ทั้งคู่ยังทำอะไรกันไม่ได้ เห็นว่ากับงูจะพาเคลื่อนไหว ถ้าถ้านักแสดงนิ่งงูก็นิ่งนี่ถ้าอาจารย์ขยับนี่งูชกเลย อาจารย์ดึงที่หาง งูจงอางชก ตอนนี้ต้องโอ้ยฟาดด้วยหมัดขวา คือฟาดแห้งแต่งูไผ่ก็งงเราต้องมาชกมา อาจารย์ภาวะ อาจารย์ดึงที่หางไว้ชกเบา อาจารย์สมชัยศิษย์แม่อ่อนสองปีนะคะที่โควิดที่ผ่านมางดการแสดงโชว์ไม่มีรายได้ ไปรับเหมาก่อสร้าง เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างกับคุณผู้ชมอ่าตอนนี้โควิดผ่านไปกลับมารับหน้าที่เดิม ร่วมสืบสานตำนานภูมิปัญญาเราทิ้งอาชีพนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษสร้างมา อาจารย์สมชัยงูกำลังลอกคราบเลยนะน่ะ โอ้อาจารย์ อาจารย์ โอ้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 เฮ้ยโอ้คือตอกส่วนแห้งแต่อีพอ อย่าตอกส่วนใกล้ขอบเวทีเด้อโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเชิญงูก็กัน one two three เย้ เออย้อนกันย้อนแห้งโพดเด้อเห็นว่ากระได งูกำลังลอกคราบกับพี่น้อง ลอกคราบนี่คือชีวิตธรรมชาติของงูผ่านไปหนึ่งคู่ คู่ที่สองในรอบนี้ อาจารย์วิชันเล็กลูกหนองบัวลำพูนักแสดงสูงยาวเข่าดีวัย หกสิบห้า ปีเช่นกัน นอกจากได้รับตำแหน่งนักแสดงแล้วก็ยังได้รับตำแหน่งสวเป็นอย่างไรอาจารย์คาบงูบ่ เออว่าเป็นแบ่งลอยตาไล่แล้ว <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้ตัวใหญ่ก็เก้าบาทนี่โอ้โอ้โอ้ยอาจารย์ให้งูไปทางไหนก็ไปได้แต่ว่าอย่าให้มันมาหาขาพิธีกรเด้อข่อยทิมไม่ได้ขันงูมานี่อาจารย์วิชาเล็ก อาจารย์เคยหอมแก้มงูขณะเขาแผ่แม่เบี้ยทำได้ แต่รอบนี้จะทำได้หรือไม่ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้อาจารย์ในใจระลึกถึงคุณพ่อแก้วแม่แก้วแล้วอยากหอมแก้มงูมาซอยลูกซอยหลานเด้อเอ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 อโอ้โอ้ยสุดยอดการแสดงโชว์โชว์ได้นิดหนึ่งโอ้ยเก่งมากโอ้ยงูมันจะใส่หน้าผากกับบัดนี้เออขันคนหอมแก้มงูงูมันจะหอมแก้มคนขึ้นแล้วบัดนี้คนหอมแก้มงูบ่อันตรายแต่ว่างูหอมแก้มคนอันตรายเด้ออาจารย์ Danger คิดจูบอันตรายมิสเตอร์วิชาเล็กลูกหนองบัวลำพู sixty-five years old King Cobra sex smell happy face. One King Cobra poison can kill one hundred eight people. King Cobra has two fangs. อาจารย์วิชาเล็กสกิดที่หางโอ้ยโชกยาวเลย โอ้ยโชกมา อาจารย์เอ้ยโอ้ยข่อยคือห้องแห้งแดข่อยตื่นงู อาจารย์ดึงหางไหมอ้าวโอ้โหนี่เป็นเพศผู้จงอางตัวผู้เขาไม่น้องข้อสีเหลืองขาวถ้าสีเหลืองออกสมนั่นจงอางตัวแม่ถ้าสังเกตง่ายๆอาจารย์สยาชอกว่าโอ้มาเด้อคนเอ้ยคนมาว่าแล้วว่าแล้วเห็นไหมอาจารย์ก็ตื่นงูคือกัน อาจารย์วิชาเล็กอาจารย์ดึงหางไว้ก่อนเดี๋ยวงูมันไปเด้องูไปพี่น้องก็ไปคือกันอ่าไปใส่ละเปิดอาลาดโยกกระยับยักหน้ายกขวายกซ้ายยักหน้างูจงอางอ้ายใส่หน้าผากซะเนาะมันเป็นตะข่อยห้องพี่น้องกับห้องคือกันนะเนี่ยเออ